สวัสดีจ้า วันนี้จะมาพา ทา ตราปลาตามตัวตามตาเพิ่นล่ะค่ะทาหลายๆที่จะออกแบบหลายๆชิ้นงานค่ะ อันนี้ก็จะอีกสีหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะอีกสีหนึ่ง การทาจะแตกต่างกัน ก็จะแล้วแต่คนชอบค่ะ ก็จะมีเกล็ดบางๆ เดี๋ยวจะออกแบบค่ะ <coughs> ใส่สีดำ ใส่สีดำตามตาเพิ่นเด้อค่ะ ตาข้างในสีดำ วงกลมน้อยๆจ้า บ่น้อยแล้วจ้า ใหญ่แล้ว ที่แรกว่าจะทำน้อยๆล่ะค่ะ ตา ใส่สีดำ แล้วก็จะใส่สีขาวข้างนอกจ้า สีขาว สีใจน้อยๆ ใส่สีขาว หมึกกะต้องไปจิ้มก่อนเด้อค่ะ จิ้มใส่หนังสือใส่สมุดก่อน ถ้าเขย่าแล้วเพิ่นจะ สีไม่ออกต้องไปจิ้ม ต้องปล่อยให้แห้งก่อนจ้า ปล่อยให้แห้งก่อน เดี๋ยวค่อยมาใส่สีทองอีกรอบนึงจ้า ใส่สีขาว นี่ค่ะ สีขาวแล้ว สีเหลืองจ้ะ ใส่สีเหลือง อันนี้จะลองแต่งสีเหลืองค่ะ เอาความแตกต่างเพิ่น สีเหลืองก็จะบ่ค่อยเข้มเท่าใดค่ะ ใส่สีเหลืองดู ออกแบบหลายๆแบบหลายชิ้นงานค่ะ มีหลายแบบหลายชิ้นงานหลายสีค่ะ ให้หลายๆคนชอบความแตกต่างกันค่ะ แตกต่างกัน ใส่สีเหลือง สีเหลืองบ่ค่อยชัดค่ะ สีเหลืองไม่ค่อยชัดเลย เดี๋ยวใส่สี ลองใส่สีอื่นอีกทีหนึ่งค่ะ ใส่สีอื่น เอาสีเขียวดีกว่าค่ะ สีเหลืองบ่เด่นจ้ะ เราต้องเอาสีเด่นๆไว้นอกค่ะ เพื่อจะให้ขับ สีไม่เด่นก็อยู่ข้างใน สีเขียวไว้ด้านนอกค่ะ นะ ใส่สีเขียวเราจะสวยทันทีค่ะ ใส่สี เขียว เดี๋ยวจะทำคลิปการสานปลาให้ชมจ้า มีเพื่อนๆอยากชม เดี๋ยวทาสีเสร็จก่อนจ้ะ เดี๋ยวจะเขียนทำคลิป ทำคลิปให้ชม ใส่สีเขียวงามขึ้นทันทีเลยค่ะ สีเหลืองจะอ่อนไปหน่อยนึง ใส่สีเขียว สีเขียว จะพยายามใส่แบบคือผ้าไหมค่ะ วาดลายผ้าไหมลายหมี่เข้าไปในตัวปลา เดี๋ยวอีกด้านหนึ่งจ้ะ อีกด้านหนึ่ง นี่เลยจ้า ชมไปนำกันค่ะ ชมการทาสีเจ้าปลา เจ้าปลา กว่าจะเสร็จสมบูรณ์ก็หลายขั้นตอนจ้ะ หลายขั้นตอน แต่เราก็ทำด้วยใจรักเนาะค่ะ ทำด้วยใจรัก ช้าแต่ก็งาม การจักสานด้วยมือ เป็นงานแฮนด์เมดค่ะ อาจจะช้าน้อยนึงค่ะ ช้านิดนึง แต่เพิ่นก็มีความงาม มีศิลปะในการทำ การจักสาน การใส่ลายเส้นค่ะ สวย เดี๋ยวจะเอาสีมาแต่งให้ขับกับสีเขียว เพิ่นก็จะได้ออกเงางามประมาณนั้นล่ะจ้ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มาชมการทาสีแต่งสีเจ้าปลาตะเพียนทองสวยๆงามๆค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะใส่ลายเส้นสวยๆงามๆฝากให้ทุกคนค่ะ ขอบคุณที่มารับชมคลิปจ้า ขอจบคลิปก่อนจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า